สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมากินกุ้งเผากันครับดุดันไม่เกรงใจใคร กุ้งแม่น้ำเผาเราไปกินกันเลย แกะให้หน่อย
เอาได้ ดุดันมายังไงวะ โอชิบอกว่าอยากกินแล้วก็เลย ไปเลยจ้ะ
แต่ชีชอบกุ้งธรรมดาทำไมต้องซื้อกุ้ง
กุ้งอะไรนะ
ชอบกินกุ้งธรรมดาทำไมแม่ต้องซื้อกุ้งเผามาให้ด้วยไม่รู้
อันนี้แหละอร่อยที่ชิลองกินก่อนเธอะ
อร่อย
อืม
ขอกินบ้างนะ
ได้
เขาว่าเป็นคนแก่แหละเจ็บมืออะ
น่ากินด้วยเปล่า
กินเยอะไม่ได้แม่เลี้ยงมันต้องถ่ายคลิปอีกอะ ให้หนูกินตัวแม่เลี้ยงกินหัวเพราะว่ารัก
เหรอ
อืม บอกรสชาติด้วยนะว่าเป็นยังไง
อร่อย หอม <laughs> อะไรอะแม่เนี้ย
ไม่เป็นไรมันคือมันกินไปได้เลย
ไม่ชอบกิน
อ๋อเปลือกมัน
แม่
อืมอืม
ตอนอยู่ในรถชีไม่ได้กินน้ำคอแห้งเลย ขอกินหน่อยไหม ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาให้ เพราะว่ามือเดี๋ยวโอชิทำของพังหมดอ่ะ อร่อยไหม อะไรอ๋อเปลือกเออ โทษที แม่เรียมเอาเปลือกไปให้ได้ไงวะ แต่ของโอชิจะเป็นจิ้มอะไร
ร้านมะเขือเทศ
อืม เพราะว่าวันนี้ไม่อยากกินเผ็ดใช่ปะ
ใช่
กุ้งเผาเท่าไหร่
ฮะ
กุ้งเผาเท่าไหร่
ไม่รู้
1 กิโล
1 กิโล
<laughs> แล้วทำไมเสียงต้องดุดันด้วยอะ
แม่
ครับ
ทำไมไม่เอาช้อนมาให้อ่ะมันหกเนี่ย
ซอสอันไหน อ๋อที่ลอง
ที่ทดลองเนี่ยมันหกเนี่ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวที่ทดลองที่ลองมันบอกที่ทดลอง
ที่ลองใช่ที่ทดลอง
ก็เมื่อกี้พี่พูดอย่างนี้นะ
เนี่ย
กินข้าวกินข้าว
ทำไมมันเหนียวจังเลย
อะไรอะ
กุ้งเนี่ย
อ๋อมันเป็นกุ้งแม่น้ำอย่างนี้แหละ ก็เคี้ยวให้แหลกนะอย่าแบบ กลืนไวเดี๋ยวติดคอ ทำไมเวลากลืนมันเป็นเสียงอย่างนั้นอ่ะ
ก็เคยว่าเสียงนี้อยู่แล้วอ่ะ
ไม่เลียมกลืนไม่เห็นดังเอื้อเลย <laughs> อันนี้มันโดนเชือดเลยอ่ะ เฮ้ยเขาเจ็บเล็บป่ะเพีย ยังไม่ช่วยลำแกะมาก เป็นลูกเนี่ยสบายแบบนี้แหละเห็นไหมล่ะ ตอนชีเป็นเด็กก็แม่เลียมก็ดูแลพอโตมาชีก็ต้องดูแลนะเพราะแม่เลียมแก่
ชีส โอเค
เคี้ยวกินดี มันเป็นยังไงมันเหมือนกุ้งอันตัวน้อยๆที่เราเคยกินไหม
ใช่
อันไหนอร่อยกว่ากัน
ที่มันไปใส่พริก3 เม็ดอะ
อ๋อกุ้งทะเล
ใช่อร่อยมากกว่า
อันนี้คือกุ้งแม่น้ำ
ใช่มันอร่อย
ฮะ
มันไม่อร่อย
แล้วเมื่อกี้บอกกับทุกคนบอกว่าอร่อย หลอกหลอกลวง
ไม่หรอกไม่ได้หรอก
ไม่มันคือรสชาติมันไม่เหมือนกันไงแม่เลียมเข้าใจกุ้งแม่น้ำจะเป็นกลิ่นแบบนี้แหละ รู้ไหมเป็นเพราะอะไรเขาว่าโอชีมันเคี้ยวยาก มันออกแบบจะเหนียวๆไง
แม่ได้2 อันแล้วเหรอเนี่ย
อืม กินจ้ะ เคี้ยวเคี้ยวให้แหลกนะ
อร่อยไหม
ติดคอนะ
ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบ
กินทีละครึ่งตัวก็ได้
กินทีละครึ่งก็ได้ลูก เดี๋ยวติดคอตายห่า
อย่าพูดว่าตายค่ะ
ทำไม
มันบาป
อ๋อโอเค
สองรู้สึกของตาย
อ๋อติดคอตาย ตัวตรงๆหน่อยครับผมเออตัวตรงๆยืดตัวหนู เออทำไมแบบพูดสอนอะไรไม่ฟังเลยเนาะ
เนี่ย
นี่แหละคนเรามันต้องกินแบบอกผายไหล่ผึ่ง ตัวตรงเดี้ย ลองจิ้มแบบเผ็ดๆบ้างไหม
แม่เมื่อกี้พี่กิ๊ก คุยกับเมื่อกี้พี่กิ๊กมองที่ถ่ายคลิป
อืม
ทำไม เนี่ย
หลอกหลอกหลอกพอพอหายไปเลย
กินทีละครึ่งกินหมดแล้วก็กลืน
คือแบบว่าทุกคน จะไม่ให้เรียมแบบว่าแบบคอยจะ ไม่ได้นะดูดิเอาชีสแบบ ติดเล่นมาก
แม่ครับ
ครับ
ดูชีสอะ
แกจะดูน้ำจิ้ม
กินให้ลูก
แต่ขออยากกินเผ็ดเลย
ได้หน่อยหนึ่งได้แล้วแม่น้ำให้กินนะ
กลืนคำที่เคี้ยวก่อนแล้วค่อยกินคำใหม่
เออเดี๋ยวมันจะติดคองั้นแกะให้เอาชีสที่เขาเจ็บเล็บ แต่มันเผ็ดอยู่แล้วล่ะเขา แต่ก็กินได้แล้ววันนั้นกินพริกต้อง
จิ้มซอสมะเขือ
1 3 เม็ด มีพี่ๆป้าๆบอกว่าเวลาชี้ถ่ายคลิปให้อะไรทำให้ขำได้ทุกทีเลยตลกชี้ตลกอะไรอย่างเงี้ย แม่แดงก็เลยบอกว่าโอชิชอบติดเล่นเกิน เรื่องทุกเรื่องโอชิติดเล่นมาก
อ่ะกินข้าว กลืนก่อนแล้วค่อยกินคำใหม่
บอกว่ายังไงถ้าไม่ตั้งใจ
จะไม่ให้ถ่ายต่อไป
เออ
แล้วก็หยิกแล้วก็หยิกแล้วก็ตี
ไอเช
แล้วก็ให้ออกไป
นี่มันขายกูนะ จริงเขา แม่ลูกเขาแบบคุยกันอย่างนี้แหละค่ะทุกคน รักกันดีเนาะตีกันทุกวัน <laughs> รักกันดีแล้วก็ตีกันทุกวัน เรียมก็อยากจะกินนะแต่ว่าเดี๋ยวเรียมต้องไปถ่ายคลิปเข้าช่องเรียมไงทุกคนก็เลยกินเยอะไม่ได้ ผมมันทำไมเป็นสี อย่างเงี้ย
ไม่รู้ เสือผมหน่อยกว่า
<laughs> กุ้งเปื้อนยากุ้งมันเปื้อน
เซรุ่ม
อย่ามาหลอกอะไรเวลานี้มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
แม่มันมีวงกลมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นคือไข่ของมันลูก
แล้ว
กินเลยกินเลย
กินเลยมันไข่ของกุ้ง นี่แหละคือไข่กุ้งพอไปกินเรากินไปใช่ไหม เราจะอิ่มตลอดเวลาเพราะเรามีแบบลูกแพร่พันธุ์อยู่ในท้อง เอา ยิ้มแบบ มีความสุขเลย
เยี่ยม
เออ
ปุตโตตะ
อย่า ไอจีอ่ะนะ ไม่ตัดเลยนะถ่ายอย่างเดียวนะ
อายเขานะ
ทะลึ่ง ไม่ได้นะเป็นหนุ่มเป็นแน่นนะชี้ สาวๆอยู่ในนี้เยอะน่าจะบอกให้ จะมาเล่นได้ไง
แม่
ครับ
แม่จะให้จดหรือไม่ให้จด
ไม่ต้องทน กั้นไว้ก่อน
ว่าจดจะลงจดกัน จดจะลงแล้วแม่
ฮะ
จดจะลงแล้วอ่ะ
โดนจะลงแล้วเมีย โดน โดน
อย่าคน
ไม่อายก็ตดไปดิ
เออเขาล้อก็แล้วแต่ดิเขามาคอมเมนต์บอกโอ้ยชี้ตดแตกอะไรเงี้ยแล้วแต่ชี้ โอ้ยชี้โตยังอะ
อืมอร่อย
อืมสุดยอดเลยครับลูก
เขาบอกไว้เลย
บอกว่าอยากกินปูแต่ปูไม่ค่อยสด และอย่างอ่ะ ขี้เกียจแกะด้วยแกะไม่ค่อยเป็น ก็ไม่
พ่อทำไมไม่กินล่ะ
อะไรนะ
บอกพ่อเบียร์ไม่ทำไมไม่กินล่ะแม่เรียมด้วย
แม่ยังกินไม่ได้แม่ต้องถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปตอนนี้เหรอ
มีพ่อชื่อว่าอะไรเอ่ย
พ่อ ตะลึงเปล่า
โอ้ย
พ่อเบียร์
มีแม่ชื่อ
แม่เรียม
มีโอชิชื่อว่า
โอชิ
เออโอเค อายุกี่
ฮะ
อายุ
กี่ห้าห้า
อายุกี่ขวบ
5 ขวบ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่โอเคแม่เรียนก็จำไม่ได้นั่งไงดี
อ่ะเดี๋ยวก็พอละ
เดี๋ยวจะพอแล้วเอากินอีกตัวนี้หมดแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปค่อยไปกินหลังไมค์ลูก ชิวๆ ไอชิวอนอีกแล้วครับท่าน <laughs> เช็ดมือกินน้ำ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวติดคอตาย อย่าไปใกล้ไม้เอามาไม่ไปจำเก็บ เคี้ยวให้หมดเร็วๆ
เอาเคี้ยวดีๆดิอย่าเล่นดิ
เดี๋ยว
คลิปนี้ไอชีก็ถ่ายคลิปท้ายไม่ให้ถ่ายละ
ใช่ ลงมติละ เลิก เอาถ่ายเอากินนะรีบเคี้ยว บอกแล้วนะถ้าทำไม่ดีจะไม่ให้ถ่ายแล้ว
จะทำดีไหมตอนเนี้ย
ทำดีมาก ไปกิน กุ้งอันนี้มันเนื้อแน่นมันเลยเคี้ยวไม่ค่อยได้ฟันไม่ค่อยดี กินน้ำเก่งมากเลยลูก
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ